อุตสาหกรรมปุ๋ย จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก นางสาวเมธวี โพธิสาร นางสาวอนุศรา หัดกล้า นางสาวอรพันธ์ จงใจรัก อุตสาหกรรมปุ๋ย การนำปุ๋ยมาใช้ในเกษตรกรเป็นวิธีหนึ่ง ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้สูงขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ปุ๋ย หมายถึง สารที่ใส่ลงในดินเพื่อให้ปลดปล่อยธาตุอาหารแก่พืช โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม มีสองประเภทคือ
ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ได้จากการเน่าเปื่อยผุพังของซากสิ่งมีชีวิต ได้แก่ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และวัสดุเหลือใช้จากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิด เมื่อใส่ในดินซากสิ่งมีชีวิตจะค่อยๆ สลายตัวและปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืช แต่มีข้อเสียคือ มีธาตุอาหารน้อย รวมทั้งมีปริมาณและสัดส่วนไม่แน่นอน
ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เป็นปุ๋ยที่ได้จากการผลิตหรือสังเคราะห์จากแร่ธาตุต่างๆ หรือเป็นผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรมบางชนิด ซึ่งจะมีธาตุอาหารหลักที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้แก่ ธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม สามารถปลดปล่อยให้แก่พืชได้ง่ายและเร็ว มีสองประเภท คือ หนึ่ง ปุ๋ยเดี่ยวหรือแม่ปุ๋ย เป็นสารประกอบที่มีธาตุอาหารของพืชอยู่หนึ่งหรือสองธาตุ และมีปริมาณธาตุอาหารคงที่ เช่น ปุ๋ยยูเรีย และปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต สอง ปุ๋ยผสม เป็นปุ๋ยที่ได้จากการนำปุ๋ยเดี่ยวแต่ละชนิดมาผสมกัน เพื่อให้ได้สัดส่วนของธาตุอาหาร เอ็น พี และ เค ตามต้องการ เช่น ปุ๋ยสูตร สิบ สิบห้า ยี่สิบ ประกอบด้วย เอ็น สิบส่วน พี สิบห้าส่วน และ เค อีกยี่สิบส่วน และมีตัวเติมอีกห้าสิบห้าให้ครบหนึ่งร้อยส่วน
ปุ๋ยไนโตรเจน เป็นปุ๋ยเคมีที่ให้ธาตุไนโตรเจนเป็นหลัก ซึ่งช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี ลำต้น ใบ แข็งแรง สามารถสร้างโปรตีนได้อย่างพอเพียง โดยส่วนใหญ่อยู่ในรูปของสารประกอบเช่น
ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟตเตรียมปฏิกิริยาระหว่างแก๊สแอมโมเนียกับไฮโดรเจนซัลเฟต ปุ๋ยยูเรียเตรียมปฏิกิริยาระหว่างแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นการเตรียมปุ๋ยทั้งสองชนิดใช้แก๊สแอมโมเนีย ไฮโดรเจนซัลเฟต และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบที่สำคัญ
ปุ๋ยฟอสเฟต เป็นปุ๋ยที่ให้ธาตุฟอสฟอรัสในรูปของสารประกอบฟอสเฟต ใช้หินฟอสเฟตเป็นวัตถุดิบ การผลิตปุ๋ยฟอสเฟตทำได้สามวิธี นำหินฟอสเฟตมาผสมกับทรายและโซดาเอช แล้วเผาที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย องศาเซลเซียส นำสารที่ได้จากการเผาเทลงน้ำ จะได้สารที่มีรูพรุนเปราะ นำหินฟอสเฟตมาทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก ได้ปุ๋ยฟอสเฟตที่มีคุณภาพสูงขึ้น โดยนำหินฟอสเฟตที่บดแล้วมาทำปฏิกิริยากับกรดซัลฟิวริก ได้กรดซัลฟิวริก ซึ่งจะไปทำปฏิกิริยากับหินฟอสเฟตที่เหลือ จะได้เป็นมอนอแคลเซียมฟอสเฟต หรือปุ๋ยซุปเปอร์ฟอสเฟต และละลายน้ำได้ดี หรือสามารถผลิตปุ๋ยฟอสเฟตโดยนำหินฟอสเฟตมาทำปฏิกิริยากับกรด ฟิลซัลฟิวริก
ปุ๋ยโพแทช คือปุ๋ยเคมีที่มีธาตุโพแทสเซียมเป็นองค์ประกอบ ปุ๋ยชนิดนี้นิยมบอกความเข้มข้นเป็นค่าร้อยละโดยมวลของโพแทสเซียม ยี่สิบ ปุ๋ยโพแทสเซียมชนิดต่างๆนั้นพอจะกล่าวโดยสังเขปได้ดังนี้คือ โพแทสเซียมคลอไรด์ ปุ๋ยที่บริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมีโพแทสเซียมที่อยู่ในรูป โพแทสเซียม ยี่สิบ เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตมาจากสินแร่โพแทสเซียม ในสมัยก่อนแหล่งของปุ๋ยโพแทชได้จากขี้เถ้าจากถ่านจากเตาถ่าน หนึ่ง ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์ผลิตได้จากแร่ชีวาไนต์มาบดให้ละเอียด แล้วทำให้บริสุทธิ์โดยละลายแร่ในน้ำอุ่น ประมาณ เก้าสิบ องศา เติมสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่อิ่มตัวลงไป กรองแยกโคลนและตะกอนออก สอง ส่วนปุ๋ยโพแทสเซียมซัลเฟตผลิตได้จากการนำแร่แลงไบไนต์มาละลายในน้ำอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบ องศา จนเป็นสารละลายอิ่มตัว แล้วเติมสารละลายโพแทสเซียมเข้มข้นลงไป จะได้ผลึกโพแทสเซียมซัลเฟต
ประเทศไทยมีแร่โพแทชเป็นจำนวนมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือในรูปของคาร์นัลไลต์ และมีซิวาไนต์ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ยโพแทชชนิดต่างๆ เช่น โพแทสเซียมคลอไรด์ โพแทสเซียมซัลเฟต โพแทสเซียมไนเตรต และโพแทสเซียมแมกนีเซียมซัลเฟต
ปุ๋ยผสม หมายถึง ปุ๋ยที่ได้จากการนำเอาปุ๋ยตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมาผสมกัน เมื่อผสมแล้วอาจมีธาตุหลักเพียงธาตุเดียวก็ได้ ข้อดีของปุ๋ยผสม มีธาตุอาหารหลายธาตุในหีบห่อเดียวกัน ทำให้สะดวกต่อการขนส่งและการใช้ ปุ๋ยผสมมีสมบัติทางกายภาพดี ลดปัญหาดูดความชื้น และการจับตัวเป็นก้อน ปุ๋ยเม็ดที่จับตัวกันเป็นก้อนจะสร้างปัญหากับเครื่องหว่านปุ๋ยมาก สามารถผลิตให้เหมาะกับชนิดของพืชที่ปลูก และชนิดของดินที่เกษตรกรครอบครองอยู่ ง่ายต่อการแนะนำเกษตรกร ปัจจัยในการเลือกวัตถุดิบ ปริมาณธาตุอาหารในวัตถุดิบ ราคาต่อหน่วยของธาตุอาหาร ชนิดของสารประกอบในวัตถุดิบ ความเข้มข้นของสารพิษในวัตถุดิบ ความเป็นประโยชน์ต่อพืช ธาตุอาหารอื่นนอกเหนือจากความชื้น การเกิดปฏิกิริยากับสารชนิดอื่นที่นำมาผสม ความร้อนของปฏิกิริยา ขนาดอนุภาคของวัตถุดิบ ผลกระทบต่อสมบัติทางกายภาพ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ